ถามไถ่กันมาไม่ขาดสายนะคะว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและในฐานะแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรครวมไทยสร้างชาติกับบิ๊กป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐจะขึ้นโชว์วิสัยทัศน์ร่วมวงดีเบตกับแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรคการเมืองอื่นๆด้วยหรือไม่เมื่อใกล้เข้าโค้งสุดท้ายสู่การเลือกตั้งที่กำลังจะเกิดขึ้นยิ่งใกล้วันหย่อนบัตรเลือกตั้งเข้ามามากเท่าใดดูเหมือนว่าบรรดาแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของแต่ละพรรคการเมืองต่างใช้เวทีดีเบตเพื่อนำเสนอนโยบายและก็ขอคะแนนจากพี่น้องประชาชนนะคะในหลายเวทีค่ะไม่ว่าจะเป็นในกรุงเทพและตามต่างจังหวัดอย่างคึกคักแน่นอนว่าบางเวทีนะคะก็เกิดวิวาทะอย่างดุเดือดค่ะแต่ดูเหมือนว่าจนถึงวันนี้ยังไม่มีความชัดเจนจากบิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรครวมไทยสร้างชาติว่าเขาจะร่วมเวทีดีเบตด้วยหรือไม่แต่สำหรับบิ๊กป้อมพลเอกประวิตรนะคะมีความชัดเจนค่ะว่าจะไม่เลือกใช้เวทีดีเบตเพื่อแสดงวิสัยทัศน์เพื่อสื่อสารกับพี่น้องประชาชนโดยเมื่อวันที่สองเมษายนที่ผ่านมาบิ๊กป้อมได้ให้เหตุผลผ่านจดหมายเปิดใจผ่านเฟซบุ๊กนะคะโดยระบุว่าขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติและปรารถนาดีด้วยการเชิญไปร่วมตอบคำถามหรือดีเบตในเวทีต่างๆในฐานะที่ผมเป็นหัวหน้าพรรคเป็นปาร์ตี้ลิสต์อันดับหนึ่งและเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคพลังประชารัฐแต่การพูดไม่ใช่การแสดงที่ดีที่สุดว่าใครมีความรู้ความสามารถมีประสิทธิภาพมากกว่าใครทำให้ผู้นำในหลายประเทศไม่ว่าจะเป็นประเทศที่ยิ่งใหญ่หรือเล็กลงมาไม่จำเป็นต้องวัดประสิทธิภาพผู้นำด้วยการดีเบตดังนั้นนะคะในห้วงสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะพบว่าบิ๊กป้อมเลือกที่จะให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อสำนักต่างๆแทนนะคะแทนการร่วมวงดีเบตค่ะขณะที่บิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์เองนะคะได้ตอบคำถามกรณีดังกล่าวค่ะโดยได้ระบุสั้นๆว่าเขาได้อธิบายไปหลายช่องทางแล้วหมายความว่ายังไม่มีความชัดเจนนะคะว่าพลเอกประยุทธ์จะร่วมวงดีเบตด้วยหรือไม่ล่าสุดวันนี้ค่ะคุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติก็ระบุว่าเรื่องนี้นะคะพลเอกประยุทธ์จะพิจารณาและเป็นผู้ตัดสินใจเองการที่บิ๊กตู่และบิ๊กป้อมค่ะจะขึ้นเวทีดีเบตหรือไม่ย่อมเป็นที่ถูกจับตาของพรรคฝ่ายตรงข้ามค่ะโดยเชื่อว่าพรรคฝ่ายตรงข้ามน่าจะเป็นฝ่ายเก็บแต้มเก็บคะแนนได้มากกว่าทั้งนี้ต้องไม่ลืมนะคะว่าวันนี้เหลือเวลาหาเสียงอีกเพียงไม่กี่วันค่ะดังนั้นการดีเบตจึงอาจไม่ใช่คำตอบหรือสนามที่ต้องลงไปเล่นเองสำหรับบิ๊กป้อมและก็บิ๊กตู่ค่ะมากไปกว่าการมุ่งเดินสายหาเสียงเพื่อรักษาฐานในพื้นที่ที่พวกเขามั่นใจว่าจะได้คะแนนเป็นกอบเป็นกำทั้งในส่วนของสสเขตและการกวาดคะแนนปาร์ตี้ลิสต์ค่ะ